กแล้วกันนะจ๊ะ
แม็คโครสองมือหน่อยได้หรือเปล่า
ปกติจะเต้นได้ใช่ไหมแต่นี่คนเยอะไง
ป้า เฮ้
ยาวเบอร์ ช่วยกันนะสาวๆใครที่ร้องได้ผลงานเพลงของป๊ายปายเพลงนี้
เธอมาทำให้ใจฉันสั่น
คุณเมธาวีสังแก้วอยู่ไหมคะ
สังแก้ว
นับหนึ่งสองถ้ายังไม่มาตัดสินนะคะหนึ่ง
นี่ไงลุกขึ้นมา
สองอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เขาบอกออกยังออกลำบากออกลำบากนิดนึง
เลิกที่ดีคือ เลิกเสียง อ่านติดตัวโอ้ อ่ะคนที่สองคุณนุ๊กครับ
อ่ะท่านที่สองคุณนุ๊กครับเชิญ
ยินดีกับคุณนุชนาถ โหดลันเทีย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ะ
เป็นความหวังของเพื่อนขึ้นมาเลยนะคะรอก่อน
ครับ อย่าเพิ่ง ดีใจไปนะจ๊ะใครที่ได้โดนประกาศชื่อเตรียมเงินมาคนละ
จ้า
5,000 ให้ศิลปินด้วยครับ
เดี๋ยวเอาไม้ศิลปินนะคะคนละ 5,000 ปะโถอ่ะมาคุณปายเชิญครับ
อ่ะไป
ยินดีด้วยกับคุณกัญญาณัฐแสงบุญ
อยู่ไหมคะมาเลยค่ะ
นั่งต่อกันเลย
เจอฉันได้เจอฉันได้อีกหนึ่งท่านค่ะ
ท่านต่อไปคุณสสิธร แต้มสำราญ
คุณสาสีทรเชิญค่ะ
ขยาวกันแห้งหลายเลยถีล้มเลยถีขึ้นมาถึงเวทีวะได อ่ะ
เชิญค่ะท่านแรกมาเลยค่ะ
ท่านแรกครับท่านแรกนี่คนนี้คนนี้
อันนี้
เลิกที่ดีคือเลิกเสือ
นี่เป็นไงเป็นไง
เสียงแล้วเป็นแต่อ่านกัน
เดี๋ยวเราถ่ายเซลฟี่กันก่อนแล้วก็ อันนี้จะได้เซลฟี่ทั้งคุณนุ๊กคุณปายเลยไหมคะ พิธีกรด้วยไหมคะเดี๋ยวเขาก็บอกว่าโปรดอ่านเสื้อนะคะ โอเคโอเคถ้าพิธีกรเข้าไปเขาก็บอกอ่านเสื้อบรรทัดล่าง ขอโทษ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  ได้ไหมคะ ได้ไหมคะพึงพอใจไหมคะเป็นที่ประทับใจไหมยัง
เน็ตเขาช้าครับโทษที
อ๋อ เดี๋ยวกล้องถ่ายรูปเขาต้องพึ่งเน็ตอีกนะคะ
เขามีเน็ตหรือเปล่า
ค้างมากเลยตอนนี้
อ๋อได้ให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาสได้ไหมคะ
อ้าว
อ๋อ1 ต่อ 1เลย
เอาอีก
พิธีกรต้องอ่านไหมคะ
สุดยอดมากมา
อันน่ะ นี่สัมภาษณ์ตรงกกหูตรงนี้
อ่ะ เลิกที่ดีคือเลิกเสือ มาเลยมา
ต่อมาค่ะท่านต่อไปโอ้โห
นะครับใส่เสื้อเปื้อนใส่เสื้อเปื้อนมาเลยนะ
ช่วงคืนกำไร
อันตัดหัวตัดหัวเอาคืนอีกนะ
ถ่ายรูปไปแล้วน้องหัวบินไปเครื่องนึงวันนี้
ตอนนี้
ไปได้วันนี้
ซับหน้ารอเลยนะคะคุณปายอะค่ะซับหน้ารอได้เลยนะคะอีกเยอะนะคะอีกหลายร้อยกล้องนะคะคุณ
โอ้สบายมากครับผม
สบายมากนะคะ
ผมรักการถ่ายรูปอยู่แล้ว
รักการถ่ายรูป เชิญคุณปายค่ะ
ใจที่ดี
นี่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมค่ะภาพที่ถ่ายเขาถ่ายแค่ตรงนี้ข้างล่างมีผลอะไรก่อน
ครับ ครับ คือ เมื่อกี้ผมยืนตรงแล้ว
ค่ะ
หน้าเขาหน่ะเข้าเฟรมแต่เขาถ่ายผมครึ่งเดียว
แต่ ยึดตัวเองเป็นหลักเป็นโฟกัสตรงตัวเองก่อน
ครับ อ่ะ เก็ตถึง เก็ตถึงอย่ามาดึงหำคอยละคอยบอแม่นเด็กน้อยละคอยละจักกระเดีย
ไปขอบคุณค่ะ
มา อ่ะสวัสดีด้วยครับ
มาค่ะท่านที่3นี่เราจะมีความสุขแบบนี้คืนกำไรให้กับคุณผู้ชมนะคะท่านผู้มีเกียรติตลอดเวลา
ครับผม
งานหน้านี้ไปกันอีกไหมครับกับแม็คโคร
งานหน้าไปอีกครับงานหน้า
เน่
ไปที่สิงคโปร์
สิงคโปร์
แล้วก็ต่อไปที่อเมริกา
เดี๋ ยว
สาขาแมคโคร
คุณหันไปปรึกษาคณะผู้บริหารแม็คโครสักนิดหนึ่งคุณหันไปปรึกษาเขาก่อนโอ้ยตั้งตนจะซื้อตั๋วเครื่องบินไปซะอย่างนั้น ทีมงานยังอยู่ที่นี่เลยนะคะเขาจะไปยังไงของเขาแต่แน่นอนว่าทุกๆกิจกรรมของแม็คโครจะต้องมีนุ๊กปายแน่นอนติดแฮชแท็กกันหรือยังคะทุกคนคะติดแฮชแท็กนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าแม็คโครไปเลื่อนดูศิลปินคนไหนที่โดนใจพี่น้องแม็คโครที่สุดเขาจะเลือกมา
โอ้ ไพ่ปลายตัวใหญ่มากนุ๊กก็โดดอ้อเจาะ
เน่ขอบคุณค่ะ มา
อย่าพูดอีกนะ
นะ
นุ๊กมีนุ๊กอยู่นะไม่มีใช่ไหมไม่มีดูกูสิ
ท่านที่สี่ค่ะ ได้ของที่ระลึกจากคุณนุ๊กคุณปายด้วยโอ้ยสวมกอดโอ้ซบซบซบ สองคนสองคนประกบพี่สองคนประกบพี่ แล้วคุณนุ๊กถ่ายให้หน่อย คุณนุ๊กเนี่ยนอกจากต้องถ่ายภาพต้องถือรูป
ครับ ใช่ ให้
ต้องถือไมค์
ถ่ายเองไม่อยากถ่ายเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
พี่หน้าใหญ่
ไม่ใช่บอกมุมกล้องไม่ได้ดีกว่า แล้วเผื่อไว้อีกหนึ่งที่พิธีกรแหละ พอดีเหลือพอดีเข้าเฟรมได้
เนี่ยทุกคนที่ชอบให้คนอื่นถ่ายภาพให้แล้วคิดว่าตัวเองอ้วนตัวเองหน้าใหญ่เนี่ย
ทำไมคะ ค่ะ
ผมเคยไปดูพี่โน้ตอยู่ EP หนึ่ง
ทำไมคะ
พี่โน้ตที่แกเดี่ยวไมโครโฟน
พี่โน้ตอุดม
แกด่าเพื่อนแก
แล้ว
โน้ตมึงถ่ายเลยกูไม่ถ่ายหรอกกูทำไมไม่ถ่ายวะ
ยังไง ทำไมอ่ะ
กูอ้วน
เฮ้ย
พี่โน้ตก็เลยพูดขึ้นอีดอกถ่ายตรงไหนมึงก็อ้วนถ้ามึงอ้วนอ่ะ
นี่ ตั้งกล้องมาจากคอก็อ้วน
พี่โน้ตแกพูดตลกมากลองไปดูนะมันมี EP หนึ่งที่แกพูดอ่ะ
แต่เอาจริงๆนะคะทุกคุณนะไม่เป็นไรละค่ะกระเทือนไปหมดเลยนะคะที่คุณพูดเนี่ยอ่ะต่อ
พี่ตามพี่โน้ต
มาที่เกมที่2ดีกว่าอันนี้ต้องให้คุณนุ๊กคุณปายได้ออกแรงกันบ้างแล้วนะคะเราต้องล้วงอีกแล้วค่ะอ่ะคุณนุ๊กล้วงมา2คุณปายล้วงมา2รายชื่อคนละ2รายชื่อเพื่อมาเข้าทีมของตัวเองตอนนี้นะคะทุกท่านภาวนานะคะน้ำ มัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่กับเราเลย เพื่อให้ได้แต้มบุญขึ้นมาบนเวทีนะคะ เพราะว่าช็อตนี้คุณจะได้ใกล้ชิดมากอ่ะคุณนุกคะคุณนุกเลือกใครเข้าทีมมาคะ
ครับ ยินดีกับพี่ประจงจิตปัญญาสิทธิ์ครับผม
อยู่ไหนคะ มาเลยค่ะ
ลุกขึ้นมาเลย ครั้งก่อนผมชนะนะแต่ครั้งนี้เรามาดูกันว่าใครชนะ
โอ้โหเกมนี้นี่แหละเกมนี้นี่แหละ
เกมนี้แหละเกมนี้แหละ มา
เลี้ยงไม่ถูกเลย
ค่ะ
อีกคนหนึ่งครับคุณ
อีกคนของทีมคุณนุกค่ะ
เจนจิราหมายครอบกลาง
คุณเจนจิรา มา คุณเจนจิรา